สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวพัทยากันนะคะ สาม วัน สอง คืนเนาะ จองโรงแรม Ozo North Pattaya นะคะ อยู่พัทยาเหนือเลย อยู่เอ่อข้างๆอมรีพัทยานะคะ แต่ว่าจะเดินออกมาจากหาดจะไกลหน่อยเนาะ ดูจากรูปแล้วก็คือเหมือนอยู่ข้างหลังอมรีเยื้องๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดินไปหาดก็ไม่ไกลอะค่ะ ใกล้แล้วก็ใกล้กับเทอร์มินอลพัทยาด้วยนะคะ นี่เขาก็มี Facility ให้เยอะนะ ก็มีสระว่ายน้ำสระใหญ่ผู้ใหญ่หนึ่งสระ สระว่ายน้ำสไลเดอร์ให้เด็กหนึ่งสระ แล้วก็เป็นสระแบบจากุซซี่ แล้วก็ให้เด็กแบบ baby baby เล่นอีกหนึ่งสระนะคะ ก็ถือว่าครบนะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย อยู่ที่ริมสระว่ายน้ำเลย ไม่ต้องบอกห้องเลยทุกคน
ก็ส่วนมากก็มีคนรีวิวไว้แล้วแหละ แต่ว่าก็อีกสักทีพอดีเขาทำห้อง แล้วเราก็แบบ อืม ใช้ห้องไปแล้ว อุ้ยเขามีชาให้ด้วยอ่ะ เมื่อวานเขามีให้ป่ะ
มี
อ๋อ เก็บไปแล้วใช่ป่ะเป็น English breakfast
ป่าไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
อ้าว แล้วเขาเอาอันใหม่มาให้เหรอ หรือยังไง
ไม่เมื่อวานไม่ได้เก็บก็คืออันเดิมอ่ะเราไม่ได้เก็บเขาก็ไม่ได้เติม
อ่า
เมื่อวานไม่คิดว่าเขาจะ
เนี่ย
มาทำชา
ก็คือของเราเป็น twin เนาะ bed แล้วก็อันเนี้ยเป็น daybed อยู่แล้วในห้องนะทุกคน สามารถที่จะกางออกแล้วก็นอนได้นะคะ เนี่ย คีก็นอนตรงนี้เนาะ นี่ห้องก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็น ocean view นะคะ ก็ตอนนี้แบบร้อนมาก แล้วก็มีระเบียงให้ตากผ้า ตอนนี้ร้อนมากเลยอะ อายะ แล้วก็มีมีระเบียงให้ตากผ้า พัทยาแบบฟ้าใสมาก แดดดีมากจริงๆ ตรงนั้นก็คืออมรี ส่วนอันนี้ก็คือ นี่ยังมีคนเล่นน้ำอยู่เลย แบบวิวดีมากทุกคนโอโซ ห้องน้ำ
อ่ะที่ไม่ลง
ห้องน้ำก็มีสายฉีดชำระ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ สไตล์ อีโค มีร่มให้ด้วยทุกคน ไม่ได้ว่าผมแล้วก็มีร่ม
แล้วก็จะมีห้องเกมเล็กๆนะคะ จะมีเกมเป็น โอ เอ็กซ์ เป็นเกมดึงไม้ แล้วก็เป็นโต๊ะสนุกนะคะ เป็นห้องนี้อยู่ติดกับล็อบบี้เลยนะคะ ชั้นหนึ่งเนาะ มีไว้ให้เล่นเกมแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่านั่งรอด้านในที่แบบมีแอร์หน่อยอะเนาะ ก็ประมาณนี้เป็นโรงแรมสี่ดาวนะคะ
เขาจะเล่นต่อเขาเล่นต่อ
แต่เขายังพูดไม่ลงลึก อ๋อ
ยังพูดไม่ละเอียด ได้เลย
เออไปไปไป
ยังไม่
ใช้คำง่าย
ยังไม่
ที่โรงเรียนที่โรงเรียนมีสอนให้ทำไหม
มาข้างในดีกว่าลูก หา นี่ค่ะ ของเขาจะใกล้หมดแล้ว ใครจะใกล้หมดแล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว
ได้
อืม
ก็พิซซ่าใส่แล้ว
ไม่ทันสิคะมัวแต่สั่งของอยู่
ก็พิซซ่าใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้วเหรอ
แล้วรอเสร็จ
โอ้เขาทำไวจังเลย พี่ทำไวจัง
งั้นเท้าหล่นไปขั้นหนึ่ง
อะไรนะ
งั้นเท้าหล่นไปขั้นหนึ่ง
อ๋อไม่เป็น
เขาจะได้เอาออกแบบนี้อ่ะอันนี้ตับเดี๋ยว ถ้าถ้า เนี่ย
เออ
นี่ของแท้
ป๋ากินโชว์
โอ้โห
น้าแอนหน่อย
โอ้โห มันอร่อยจริงๆนะเนี่ย
นี่ของแท้ นี่คือของแท้แม่
อ๋อนี่คือ
ยำเสร็จแล้ว
นี่คือของแท้
ยำ
อร่อยไหมครับ
ยำเสร็จแล้ว
อร่อย
อืม
อร่อยอร่อยมาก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 
ไหมครับ โอ้โ
โอ้
แม่ดูอันนี้
หฟังแล้วชื่นใจ
ของแท้
อืม
ยำเสร็จแล้ว
แต่อร่อยเนี่ย
เหรอ
ยำยำเสร็จแล้ว
เนี่ยลูกพี่เขาชวนทำพิซซ่า ดี ไอ วาย เนี่ยนะ
ยำเสร็จแล้ว
นี่เปิ้ลอยากลอง
จะบอกว่า
เปิ้ล
เคยเห็น
แม่เปิ้ลอยากลอง
เคยเห็นแต่ภาพไม่ไม่ไม่กล้ามันเป็นชิ้นชีสอะไรสักอย่าง
แม่หนูเปิ้ล
เออ เดี๋ยวลองดู มาแล้ว
เพื่อนอยากลอง burrata นะคะ เป็นชีสเนอะแล้วก็เป็นมะเขือเทศคลุกเกลือนะคะ แล้วก็ top ด้วยเป็นชีสนะคะ ตัวนี้เขาเป็น signature ของเขาเนอะก็เป็นอาหารอิตาลีที่เราเข้าไม่ถึงนะคะ ก็แต่ว่าก็ได้ลองอ่ะทุกคนก็ถือว่าโอเค ครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง มันไม่เลี่ยนนะคะ เพราะว่าตัวมะเขือเทศเนี่ยมันคลุกเกลือเนาะแต่ว่าก็กินได้ไม่เยอะอะค่ะ
หน่อย
แล้วข้างบนนี้มันเป็นชีสแข็ง
คิดคิดระวังนะ
ๆได้ได้เอาค่ะ เอ้ยเอ้ย
คิดดูดูพี่
โอ้ย Amazing มีเครื่องทำชีสขอบคุณค่ะ
มาแล้วใส่ ใส่
อย่าท้องเสีย ใส่น้ำส้ม
อันนี้ก็จะเป็นปลาคอสปลาคอสนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมเป็นซอสมะเขือเทศแบบนี้เนาะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ได้ลองดูนะคะ จะได้รู้ว่าเออเราแบบถ้าอิตาเลียนแท้ๆอย่างเงี้ยเราก็เข้าไม่ถึงจริงๆทุกคน เราก็คงกินได้แค่พิซซ่ากับพวกสปาเกตตี้คาโบนาร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเชฟกับพนักงานบริการดีมากนะคะ เชฟเดินมาถามที่โต๊ะเลยนะว่าแบบเออสนใจเมนูตัวไหนบ้างอาหารรสชาติเป็นยังไงน้องพนักงานก็เดินเข้ามาถามว่าให้เขาแนะนำไหมอะไรแบบนี้เราก็สั่งเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นโปรโมชั่นนะ เด็กๆกินอิ่มแล้วนะคะ ก็ขอไปเล่นรถนะคะ ตรงโซนเอ่อเป็นพื้นที่ของร้านเปโก้อะค่ะ ติดติดกับทางอมารีอะเนาะ ตรงโซนทางนี้นะคะ ก็มีรถอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆเล่นนะ ก็สนุกดี ก็คิดว่าเออถ้าคราวหน้ามาพักที่อมารี pattaya ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวรองานไทยเที่ยวไทยนะทุกคน ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง น่าจะมีโปรแบบเออดีๆออกมาเยอะนะคะ
ไอไออะไรอ่ะ ไอไอน้ำอ่ะ
อืมอืม
อะไรนะมันเรียกอะไรนะ
ไอที่เป็นแมงมุมแมงมุมใช่ไหม
เออไม่ชอบอ่ะ เล่นแบบโซนสวนน้ำของเขาเนี่ย
แล้วกลับพรุ่งนี้เหรอแม่
มาดูรายอาหารเช้าวันแรกกันนะคะ ก็มีให้ครบค่ะ แล้วก็มีกรุ๊ปอินเดียเยอะนะคะ เขาก็เลยจัดเป็นอาหารอินเดียอยู่ด้านนอกนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นอาหารอินเดียแบบอินเดียอินเดียเหมือนกันนะ พ่อคิดก็ยังไม่กล้ากิน ปกติพ่อคิดจะชอบกินอาหารอินเดียเนาะ แต่คราวนี้คือแบบอินเดียจ๋าเลย พ่อคิดเลยบอกว่าเออ ยังไม่อยากลองเพราะว่ากลิ่นเครื่องเทศแรงนะคะ
ถั่วลันเตากับเห็ดเอาไหม
ไม่เอาเอาไส้กรอก
ดูต้องกินดูหลายๆอย่าง
ไม่เอา
อันนี้เป็นพาสต้า chicken bolognese
ไม่ เอาเอานี้
อ่ะรอเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นไก่ยังไม่มาอ่ะไปดูของเด็กมีอะไร อันนี้คือจานเด็กนะ อันนี้น่าเป็นข้าวขาว
นี่คือของผู้หญิง
ผู้ชายก็ใช้ได้ โอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวปลาด้วยใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ก๋วยเตี๋ยวปลา เรียกก๋วยเตี๋ยวปลาไหม อืมผัดผักก็มี กับข้าวเขาเยอะอยู่นะ มีข้าวต้มด้วยนะ
แม่ว่าแก
อะไรอ่ะ อ๋อ โดนัท ไปดูไหมล่ะ มีข้างนอกด้วย อุ้ย คิด นี่ มีมัชเมลโล่ให้โรยแพนเค้กแล้วก็โดนัทด้วย โอ้ โอ้ <laughs> ไข่มันแบนๆนะโอ้ยนี่ sex shop อย่างใหญ่ คิดนี่อาหารอินเดียแน่เลย เนี่ยพ่อต้องชอบเนี่ย อะไรไอเบอรี่
นี่อาหารประเทศ
ใช่ใช่
นี่อาหาร
ต้องให้พ่อมาลอง
นี่อาหารประเทศอะไร
อินเดีย อินเดีย นี่แปลกไหม อันนี้คืออะไร อ๋อเขามีแขกอินเดียเยอะเนาะ
พี่ปองพี่ปองสั่งงานอยู่
อ๋อ
อืมเมื่อค่ะเมื่อเมื่อคืนตีสามอ่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
แม่เธออยู่ น้องพีก็เธอไปเร็วๆที่มันติดนะค่ะไปเถอะแม่หนูอยากไปแข่งกันตรงนู้นแม่หนูอยากไปแข่งกันตรงนู้น
โอ้ยไกลไปไหม ไปคิดไปดำ
ฟ้าต้องโยนใกล้ๆหน่อย เออเด้งแบบเนี้ยไม่จมเด้งแบบเนี้ย เออ
เพื่อนกลับแล้วก็จะหงอยๆเหงาๆหน่อยนะคะ ก็เล่นที่โรงแรมแป๊บหนึ่งช่วงบ่ายแล้วก็เดินไปเล่นทรายนะคะ ไปเดินทะเลกันนะ อากาศดีมากเลยทุกคนวันที่ไปมันเหมือนกับว่าฝนจะตกก็ไม่ตกมันเหมือนพายุเข้าแต่ว่ามันไม่มีแดดแล้วก็ลมพัดเย็นสบายมาก น้ำพัทยาเอ่อน้ำทะเลที่พัทยาก็ใสมากใสกว่าที่สัตหีบที่ไปอีกนะคะงงมากรู้แต่ว่าแบบเออดีมากเลยอะรู้งี้มาอยู่พัทยาตั้งแต่คืนที่แล้วก็ดี ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปล้างเท้าก่อน อาหารเช้าวันกลับนะคะ ผลไม้ก็มีเหมือนเดิมนะคะ จะบอกว่าแตงโมหวานอร่อยมากเนอะ สับปะรดก็เลือกที่ฉ่ำๆก็จะอร่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีกรุ๊ปอินเดียก็เลยไม่มีอาหารอินเดียด้านนอกนะคะ ก็จะจัดเฉพาะเป็นอาหารด้านใน อันนี้วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์เนอะ เราจะกลับกันแล้วนะคะ วันนี้มีเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊ว แล้วก็ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ อย่างเช้า วันแรกเนี่ยกินเป็นเย็นตาโฟนะทุกคน นอกนั้นก็มีเหมือนเดิมค่ะ กับข้งกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็สลับสับเปลี่ยนไปตาม แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไรเนอะ แต่ว่าก็มีให้ครบ ตกลงเอาอะไรแพนเค้กเหรอ อุ้ยน่ากินจังเลย เช้านี้ก็เล่นน้ำกันก่อนกลับนะคะ แล้วก็จะบอกว่าทริปเนี้ยเห็นพัฒนาการของคีทได้ชัดเลยว่าว่ายน้ำได้เก่งขึ้น ดำน้ำได้อึดขึ้นนะคะ เพราะว่าไปเรียนว่ายน้ำมาเนาะ ก็รู้สึกว่าเออครูสอนดีนะคะ ก็โอเคมากๆเลย คีทก็คุ้นชินกับน้ำมากขึ้นเนาะ เมื่อก่อนถ้ายังยืนไม่ถึงก็จะไม่กล้าว่ายเลยนะคะ ตอนนี้คือดำ ดำว่ายแล้วก็แบบอึดขึ้นกว่าเดิมเยอะอะค่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวจะเช็คเอาท์ตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็จะไปกินต้มเลือดหมูคุณศรีที่พัทยากลางกันค่ะ
ร้านต้มเลือดหมูบุญศรีก็คืออยู่เส้นพัทยากลางเลยนะคะรถจะติดสักหน่อยแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าด้านหลังร้านเขาเนี่ยมีที่จอดรถนะคะเราไปเช้าเอ่อไม่ใช่เช้าเราไปตอนเที่ยงพอดีเลยทุกคน ประมาณสักเที่ยงครึ่งนะคะก็คนเยอะค่ะต้องรอคิวแต่รอไม่นานนะแป๊บเดียวระบบการจัดการเขาดีมากแล้วก็ที่เนี่ยเลือดหมูอร่อยใช่ไหมคะนิ่มๆแต่ว่ามาเพราะว่าอยากจะกินเส้นเล็กแห้งทรงเครื่องทุกคน นี่เล็กแห้งทรงเครื่องนะคะเจ็ดสิบบาทเขาจะใส่เป็นหมูสับใส่ซิ่งจี้ใส่ตับก็คือแบบ ใส่ของที่อยู่ในเลือดหมูอะค่ะแล้วก็เป็นมาม่าหมูสับก็อร่อยอันนี้ต้มเลือดหกสิบบาทธรรมดานะคะถ้าพิเศษจะเจ็ดสิบเนอะมาม่าหมูสับก็คือหกสิบแล้วก็หมูเขาเนี่ยนะคะหมูสับเขาอะจะเหมือนกับว่าผสมมาแล้วอะมันจะรสชาติดีอร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะคะก็อร่อยแนะนำเลยทุกคนร้านนี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอพาเที่ยวพัทยาสามวันสองคืนก็ขอจบลงเพียงเท่านี้อาจจะไม่ได้ไปไหนมากมายนะคะเน้นอยู่แต่ในโรงแรมเนอะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
กินเลือดหมูให้ด้วย
อร่อยมาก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 